สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ JEDI ch เลยนะครับทุกคนเมื่อวานพอดีผม ผม มีธุระครับ ผมก็เลยต้องต้องมา ทำคลิป อี พี สอง รีวิวอัปเดต ยี่สิบครับ พอดี เมื่อวาน มันมีธุระครับ เอ่อต่อจาก มีเกาะใหม่ แล้วเราก็จะแล้วเราก็พา ขึ้นไปดู ดูกับคนรับ quest นะครับ ทำหมัด แต่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพื่อนบอกมา ต้องใช้เงินม่วงสี่พันห้าครับเพื่อนผมจะบอกต้องบริจาคเงินม่วงให้เขาไปก่อนครับสิบ เอ่อสามรอบรอบที่หนึ่งหนึ่งพันห้ารอบที่สองก็หนึ่งพันห้ารอบที่สามก็หนึ่งพันห้าครับ บริจาคให้เขาไปเสร็จเขาก็จะปลดล็อกให้ทำ quest ครับ เอ่อให้เลือกเป็นอัน อีกอันหนึ่งนะครับ ให้เลือกเป็น ไม่ใช่อันด้านบนนะครับไม่ใช่ original origin มันอ่านไง origin ครับให้เลือกเป็นอันด้านล่าง ที่ขึ้นต้นด้วยตัวสี่ครับให้กดเข้าไปครับ แล้วก็บริจาคครับเงินเงินม่วงให้เขาครับ ไปสามครั้งครับครั้งละหนึ่งพันห้า รวมทั้งหมดใช้สี่พันห้าครับ เออ เออผมลืมบอกเลยเขาเปลี่ยนโมเดล โอผลแล้วครับเอ่อจาก ผมจำไม่ได้ยังให้เลยว่า เมื่อวาน นี่ครับ ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับดูผลล็อกเก็ตครับเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์มาครับ นี่นะครับเป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบ ขึ้นไปอ่ะ ไม่สูงมากเฮ้ยเดี๋ยว เปลี่ยน ผมให้ดูทุกอันไม่ได้ครับเพราะว่าผม ไม่ได้สายเก็บผลไม่ได้สายหาผลเพราะว่าหา ผม แบบเขาเรียกว่าไงอะผมไม่เน้นผลดีครับผมเน้นดาบ แล้วก็เดี๋ยวมาดู โฮ skill ดาบกันครับเดี๋ยวผมขอ อัพกลับก่อนนะครับ โอเคครับ skill ดาบครับเขาก็ปรับเปลี่ยนบางอันนะครับ บางอันก็ไม่ปรับเปลี่ยน เออแล้วคลิปที่แล้วคือโมเดลดาบมันไม่เปลี่ยนก็จริงนะครับ แต่มันเปลี่ยนเห็นแค่โยรุอย่างเดียวครับ แต่ว่าที่ spoil มาเขาบอกว่าจะเปลี่ยนทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าสุดท้ายก็เปลี่ยนแค่อันเดียวครับจากเป็นดาบ Dark Blade นะครับ ใช้ใช้ Robux สองพันสองไม่ใช่หนึ่งพันสองครับ เอ่อแล้วก็ถ้าเอ่อมาดู skill ดาบครับ skill ดาบบางอันก็ไม่เปลี่ยน บางอันก็เปลี่ยนนะครับ เอ่อของหืมเขาเรียกว่าอะไรนะ ดาบคู่โอเด้งอะครับเขาก็เออไม่เปลี่ยนครับนี่ครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยแต่ saber เปลี่ยนนะครับ saber เปลี่ยน ผมให้ดูทุกอันไม่ได้นะ เพราะว่าดาบผมไม่มีทุกอันครับ มีอยู่สิบเจ็ดเล่มครับ เอ่อ เป็นแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นคลื่นกลางอากาศครับ แล้วนี่ครับ แล้วก็ skill X ครับ เอ่อ damage แรงมากเลยถ้าสายดาบนะครับ แล้วเขาก็ตีบวก saber ครับ แรงแบบแรงมากๆเลย ผมลองไปใช้แล้ว ผมลองใช้กับเพื่อนครับ เอ่อดะกินกินเลือดไปครึ่งหลอดนะครับ ผมบอกเลยแรงมากๆ แล้วก็เคี้ยวก็ไม่เปลี่ยนครับ นี่ครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ เอ่อดาบบิ๊กมัมก็ไม่เปลี่ยนครับหรือว่าเปลี่ยน อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ ไอ้ skill แรกมันจะเป็นที่มันเป็นแบบเดี๋ยวผมพาไปดูที่มันจะเป็นฟันที่มันถ้าเราใช้ใส่ศัตรูมันจะเป็นฟันแล้วมันจะมีขึ้นไฟแบบฟันรัวๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผมจะลองใช้ให้ดูเนี่ยแบบนี้มันจะเป็นขึ้นไฟฟันรัวๆแล้วก็ skill ฮิวครับนี่ครับไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมเลยเอ่อเดี๋ยวผมขอรอกลับแป๊บนึงครับโอเคดาบต่อไปครับอืมดาบคาเวนเดอร์ครับครับดาบของคาเวนเดอร์นี่ครับไม่รู้เปลี่ยนหรือเปล่านะเพราะว่าเพราะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันครับผมไม่เคยใช้ครับเพราะว่าผมได้มาผมก็ไม่ใช้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ ไม่รู้อ่ะครับ ไม่อยากใช้อ่ะ ผมไม่อยากใช้อ่ะ มีดาบ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าถ้าเปลี่ยนหรือเปล่าให้ทุกคนดูเอง ใครที่รู้ skill เก่าของค่ะเวนเดอร์ก็พอสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ ต่อมาดาบ หาโคโค่ครับ ดาบรอ ผมน่าผมว่าน่าจะเปลี่ยนนะ แต่ว่า skill skill มันเหมือนเดิมแต่เอฟเฟกต์เปลี่ยนครับ เอฟเฟกต์เปลี่ยนครับ เนี่ยเดี๋ยวทุกคนดู เนี่ยครับ ปกติมันจะเป็นเป้าวงกลมวงกลมครับ อันนี้เป็นเป้าสี่เหลี่ยมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เอฟเฟกต์เปลี่ยนแต่ว่า skill ยังเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ดาบ Midnight Blade ครับ skill น่าจะเปลี่ยนนะ ถ้าที่ผมจำ skill เปลี่ยนหรอมั้งครับ ผมจำได้ ผมจำได้ว่าดาบ Dark Midnight Blade ครับ มันไม่ได้ ให้เป็นแบบ นี้ เพราะว่าผมแอบไปเล่นมาก่อน แล้วผมลองใช้ดู เนี่ยครับ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ เนี่ยครับ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่ครับมัน เอ่อเดี๋ยวผมวาร์ปกลับแป๊บหนึ่งครับ ต่อไปจากดาบเออเออชน ผมชอบใช้ shift lock มากกว่า มันเล่นง่ายครับ เอ่อ ต่อไปโพ วี หนึ่ง เปลี่ยนเอฟเฟกต์ครับ แต่ว่าไม่เปลี่ยน skill ครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์แต่ไม่เปลี่ยน skill skill ยังเป็นแบบ skill ยังเหมือนเดิมครับ แต่เอฟเฟกต์มันทำให้สวยขึ้นครับ Hand of God ผมไม่ได้ฟะ ไม่ใช่ เออโอ้ผมพูดผิดโพ วี สองผมไม่ได้ฟาร์ม skill ที่สองไว้นะครับ ก็เลยจะมีแค่ skill เดียวให้ดูได้ skill เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ แค่เอฟเฟกต์เปลี่ยนครับ เอฟเฟกต์ทำให้สวยขึ้นครับ แล้วก็ดาบเรนโกคูครับ เปลี่ยนอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมไปลองเล่นมาแล้ว นี่ครับ เปลี่ยน อันนี้ต้องกดค้างนะถึง เยอะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยน แต่ถ้าเล่นในคอมมันจะเห็นเปลวไฟแบบเยอะกว่านี้ครับ ใหญ่มาก แต่ว่าผมไม่รู้เอาช่องเข้าไปในคอมยังไง ผมก็เลยให้ดูแบบสวยๆไม่ได้ครับ จริงๆผมมีคอมนะ แต่ว่าผมเอาช่องเข้าไปในคอมยังไง ผมเอาช่องเข้าไปในคอมไม่เป็นครับ แล้วก็ พอต่อไปทูชิตะครับ น่าจะ หา ไม่เปลี่ยนครับ แต่แค่เอฟเฟกต์ทำให้สวยขึ้น เหมือนเดิมเลย เออเอ็น เอ็นมาไม่เปลี่ยนครับ เหมือนเดิมเลย คือเขาไม่เปลี่ยนเลย คือไม่เปลี่ยนครับ ทำแค่เอฟเฟกต์สวยขึ้นครับ เนี่ยผมจำได้เลย skill หมุนเนี่ย ทำแค่เขาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้มันสวยขึ้นครับ แต่ว่า skill มันเหมือนเดิม เนี่ยครับ เอ่อ ดาบของวินสโมกผมไม่ได้ซัก ผมไม่ได้ฟาร์มไว้เลย คือก็เลยใช้ไม่ได้ นี่ก็อีกดาบครับ ดาบ นี่ก็อีกดาบที่ผมไม่ได้ฟาร์ม mastery ไว้เลย นี่ก็ไม่ได้ฟาร์ม นี่ อันนี้ไม่ต้องดูดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีใครใช้อยู่แล้วอะ ยก ยกเว้น มือใหม่ก็น่าจะใช้ สำหรับคนที่ใช้อะ โอเค ผมรีวิวดาบไป ไม่หมดหรอกครับ เพราะว่ามันก็มีดาบที่ทั้ง mastery ผมไม่ครบ หรือว่า mastery ปลดล็อกแค่ skill เดียว แล้วก็ไม่มีดาบครับ ปืน เดี๋ยวดูปืนครับ อันนี้ปืนคาบูชาครับ ผมไม่ได้ฟาร์มไว้สอง skill ครับ ผมฟาร์มไว้แค่ skill เดียว น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนอะไรเลย สเปนบาร์ไม่ได้ฟาร์ม mastery ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ฟาร์ม นี่ก็ไม่ได้ฟาร์มแบบไม่ได้ฟาร์มไว้เลย ฟาร์มไว้แค่คาบูชาครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าไอ้ skill ที่มันใช้ลมผลักไปใครมันคือ skill ไหนครับ ผมก็เลย เคย อยากใช้ เห็นเขาชอบเอา combo กัน ผมลองฟาร์มดูมันก็ไม่ใช่ skill ครับ มันไม่ใช่ skill แล้วครับ โอเค ปืนเสร็จไปนี่เรียนเสร็จไปแล้ว accessory อืม ไม่เปลี่ยนครับ เนี่ยครับ ไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เหมือนเดิมหมดเลยครับ เออ ผลไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องดู ดูเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดูครับ อ่า เป็นไอเทมแค่ไอเทมพวกถ้าเอาไว้แบบ เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอาไปให้ตีบวกดาบครับ หรือไม่ก็ตีบวกปืน ซึ่งผมไม่ใช้ปืนอยู่แล้ว อ๋อ ผล ผลใหม่เข้ามาผมบอกไปแล้วเมื่อตอน อี พี หนึ่งครับ โอเค ตอนนี้ เอ๊ะ มีอะไรต่อนะผม ผมจำไม่ได้ อืมผมจำไม่ได้ว่าผมบอกหอกที่ ผมบอก หอก ไอจุดทำหมัดไปหรือยัง แต่ผมบอกจุดรับ quest ไปแล้ว แต่ผมยังไม่ได้บอกจุดทำหมัดอะดิ น่าจะบอกไปแล้วนะ หรือยังไม่ได้บอกก็คอมเมนต์มาได้ครับ ถ้าเห็นใน อี พี หนึ่งไม่ได้บอกครับ ก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมจะไปทำบอกไว้ให้ มีอะไรอีกไหมเนี่ย เลเวลบอกไปแล้ว เอ่อ โอ้ อืมไม่รู้อ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผม ว่าผม ยังไม่ได้บอกอะไร ไม่รู้อ่ะ ผมจำไม่ได้ละ น่าจะมีแค่นี้นะ หรือว่าไม่ ผมขอดูก่อนในร้านค้าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอ้ มี game pass ใหม่ด้วยครับ ผมลืมบอกเลย เป็น game pass ไม่รู้คืออะไรครับ แต่มันเป็น เป็น game pass อะครับ เป็น game pass ใหม่ครับ เป็น game pass ของเนี่ยครับ พวกวัตถุดิบเอาไว้ครับ หรือเอาไว้ทำอะไรครับ นี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ นี่ครับ เป็น game pass ใหม่ อืม เออ ผมลืมบอกไปเลยหน้า ยู ไอ Code เปลี่ยนด้วยนะครับ หน้า ยู ไอ Code จากปกติจะเป็นแบบ ให้ใส่จาก ให้ใส่จากตรงไอ้สีฟ้าฟ้าครับ ให้ใส่เป็นช่องเล็กๆ เปลี่ยนมาเป็นอันใหญ่ครับ เป็นแบบนี้เลยสวยขึ้น ผมชอบมากเลย แล้ว มีอะไรต่อไหมเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว มันมีอะไรไม่รู้อะ ผมไม่รู้จะจะเรียกอะไรอะ มันคือแบบเราขับเรือเข้าไปอะ แล้วเรา แล้วหน้าจอจะมืด มันไม่ใช่เกาะลับอะ หรือมันเกาะลับก็ไม่รู้อะ มันเหมือนไม่ใช่เกาะลับอะ แต่มัน มันขับไปเข้าไปเข้าไปแล้วเข็มทิศมันจะเปลี่ยนอะ ทุกคน มัน มันจะเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอถึงระดับหกหน้าจอจะเริ่มมืดแล้วครับ ไม่ใช่ดิ ระดับหกหน้าจอจะมืดเลยเลยครับ แต่ว่าจะ หามีแสงอยู่ที่ตัวเราครับ แค่นิดเดียว แล้ว ก็ระดับห้าก็เริ่มมืดแล้วครับ แล้ว พอเราขับเรือเข้าไปเรื่อยๆอะครับ มันจะแบบ มืดๆแล้วมันจะมีอยู่ดีๆมันจะมีบอสฉลามมาสู้ครับ อยู่ดีๆมันจะมีบอสฉลามมาให้สู้ครับเลเวลไม่ใช่เลเวลสักสองพันครับ ค่ะต้องฆ่าให้ตาย เจอมัน damage ก็แรงมากนะน่ากลัวมากเลยผมเข้าไปตอนนั้นนะผมกลัวมากเลยบอสฉลามมันน่าขนลุกมากเลย น่ากลัวมากปล่อยลูกน้องมาโคตรน่าผมนะผมกลัวมากเลยผมเสียวมากเลยแบบเสียวในชีวิตจริงเลยอะ ผมเข้าไปแล้วอะอืมเสียวมากเลยไม่รู้มันคืออะไรอะ มันคืออะไรไม่รู้อะผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปตอนเจอนะครับ เจอที่ผมบอกไปเมื่อกี้ แมตช์ใหม่ก็บอกไปแล้วดาบใหม่บอกไปแล้วอะไรต่อไหมเนี่ย ผมน่าจะน่าจะไม่มีอะไรต่อแล้วนะถ้ามีอะไรต่อก็บอกในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ